อ่ะยาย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 ทำอะไรอ่ะยาย
ยำวันนี้นะคะเราก็ยำกุ้งสดนะคะ เมื่อกี้ก็ยำกุ้งสุกไปแล้วนะคะพร้อมไข่แดงเค็มวันนี้ก็จะยำกุ้งสดแล้วก็มีไข่เยี่ยวม้าเป็นเครื่องเคียงด้วยนะคะอันนี้ก็โขลกพริกอยู่นะคะเป็นการเตรียมเครื่องยำนะคะ ดูค่ะอืมกลิ่นพริกกลิ่นกระเทียม
กลิ่นที่ว่าเย นี่เผ็ดจนแสบหีเลยหรือเปล่า
ใช่ มากระมังยำมากค่ะ
กระเทยระย
ใช่นะคะ ยกครกนะคะ มาค่ะอะปรุงน้ำตาลนิดหน่อย
ำเสียงสวน
เออมันติด อ่าผงนัวนะคะผงนัวนิดหน่อย
ไม่นี่มันร้อน
ทัพพีหนึ่งใส่นิดเดียวเอง อันนี้อะไร อันนี้อะไรเอ่ยไม่มีโอเคใส่น้ำปลาค่ะ
หนีลงไปตัวไอ้ผงรวม
เต้ยเอามะนาวให้หน่อยสิคะในตู้เย็น
น้ำปลาเหรอ
มะนาว
อ๋อมะนาวอยู่ในอยู่ในผมใช่ครับ
นี่ค่ะ
เครื่องปรุงร้านเขาแบบถือว่าอลังการลายตามากนะครับ
ใช่ น้ำกระเทียมดองอันนี้น้ำกระเทียมดอง
ไม่รู้อะไรเป็นอะไรบ้าง
เราไม่มีการตวงนะคะเราจ้วงลงเลยค่ะ โอเค ไปค่ะมะนาวหมดแล้วปะคะ
มาใส่ลงไปเลยค่ะลูกหนึ่ง
ซอยมะนาวค่ะ
มะนาวใส่ลงไปเลยค่ะลูกหนึ่งไม่ต้อง
อืมต้อง
ปาดค่ะ
ต้องนิดนึงค่ะ
วันนี้เท่าไหร่แปด
ไม่งั้น
โอ้โหแต่เป็นตะมันดีเนาะ
เนี่ยหวานเป็น
อืม
โอ้
เลย
อุ้ยแค่กลิ่นก็แบบยั่วมาก
เวลาเราทำก็เราแค่
อันนี้กินทั้งเปลือกเลยเหรอ
ใช่อร่อยมันกินได้ไม่เดือดไม่ได้มันนิ่มแล้วเคี้ยวเปลือกมัน
อืม
ตอนตอนนึ่งของมันมันไม่แข็งนะใช่มันจะนิ่มๆเคี้ยวแบบ
อันนี้จะใส่ปลาร้าหน่อยนะคะ เป็นปลาร้าอะไรเอ่ย
สบายนะ
อ๋ออ๋ออ๋อแต่มันน่ามันเลยมันน่าเหนียวมันมันเนาะ
อันนี้จะแบบยำปลาร้าเมื่อกี้ไม่ได้ใส่ปลาร้า
ผักก็อร่อยผัดไข่นะผัดไข่ใส่โหระพาอะไรเนี่ยก็อร่อย
อืม สักบวงหนึ่งนะคะ
อืม
ยำปลาร้านะคะ
อืม
อ่าโซนเครื่อง
แล้ว กาดไปเป็นพ่อครัวให้กูเถอะ
คนเครื่องยำนะคะ อ่าต่อมานะคะกุ้งสดนะคะกุ้งสดดูกุ้งยั่วๆนะคะ มาเลยค่ะ ว้าว เดี๋ยวเราปอกไข่นะคะสักสามฟองเนาะใส่พริกเครื่องเคียงไปด้วย ลูกสาวปอกไข่ให้แม่หน่อย มา ว้าว
เออ ถ้าพวกเราเปิดร้านอาหารนี้นะ
ยั่วๆค่ะ ผักมีเท่าไหร่ใส่ลงไปให้หมดค่ะ
คงจะไม่ได้ส่งแก๊ปน่ะ คงจะยั่วแก๊ปอยู่อะไร
หลอดไปแก๊สมาอยู่เหรอ
ทำไมไข่มันเป็นแบบนี้
ไม่ผ่าครึ่งอ่ะ
มันมันไม่ค่อยเป็นไข่ไข่ขาวไม่เป็น
ไม่เป็นไรเต้ไม่ใส่ก็ได้ปอกมาลูกหนึ่งก็พอ นี่ ดู
กลิ่นมันหีเลยอะ
ยั่วๆนี่ขนาดยังไม่ได้ชิมนะ
ยังไม่ลง
อ่าไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยปักใส่ข้างหน้ามันก็ได้
ค่อยควานใส่ก็ได้เต้
เออไหน
พันเลยไหมหรือไงใส่จานมาก่อน
อืมอืม
กลิ่นมันหีเลย
เดี๋ยวหาจานใบใหญ่ๆก่อนนี่จานมันก็มี
ก็มี